สวัสดีครับผมวันนี้ Thaitruck Bodycar นะครับผมพาทุกคนมาที่สระบุรีนะครับผมวันนี้เรามาส่งรถกันนะครับให้กับลูกค้าเป็นรถ แก๊สนะครับรถบรรทุกแก๊สครับโรงงานแก๊สอันนี้เป็นรถ Hilux Vigo นะครับผม Toyota นะ ต่อกระบะเหล็กเป็นแบบคอกบรรทุกแก๊สนะครับผม นี่ แผงข้างทั้งสองฝั่งนะครับผมซ้ายขวาสูง 40 เซนติเมตรนะครับผมเท่ากับแผงท้ายเลยเท่ากับแผงท้ายด้านล่างแผงท้ายด้านล่างนะครับสามารถเปิดลงได้ดึงตัวนี้รางรถไฟสีดำนี้ออกมาแล้วก็ลองแผงท้ายได้แล้วก็มีประตูด้านบนอีกครับ2บานนะครับผม ตัวนี้เราใส่หลังคาให้ลูกค้าด้วยครับผม ถ้าเป็น คันก่อนๆเราจะทำแบบเปิดได้แต่ตัวนี้ลูกค้าต้องการแบบ เป็นโครงหลังคาอย่างนี้นะครับผมด้านหน้าครับตรงนี้เหมือนจ็อกกี้ที่เราตรงนี้จะเหมือนจ็อกกี้ลูกค้าเอาไว้ใส่ถังแก๊สขนาดเล็กนะครับผม บรรทุกถังแก๊สขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็ใส่ที่ใส่ถังดับเพลิงให้ข้างละ1ตัวนะครับผมซ้ายขวานะครับตรงด้านหน้า มีตะขอเกี่ยวผ้าใบให้ตรงนี้ครับ ซ้ายขวา นะฮะ พร้อมพ่นโลโก้นะครับผมวัตถุไวไฟตามกฎข้อบังคับนะครับของขนส่งนะครับผม นี่สวยงามมาก สนใจติดต่อได้ครับผม Thaitruck Bodycar Service ตามชื่อที่อยู่เบอร์โทรนี้เลย นะครับ